ผู้ชม วันนี้วันตี้ 20 วันศุกร์แล้วครับ เดือนมีนา 63 วันนี้ก็โอกาสดีครับ โจคดีแหมแล้วครับท่านผู้ชม จะได้มาผ่อเยาวชนของจังหวัดน่านมาซ้อมเรือแข่งกั๋นครับ ทุกวันศุกร์ก็จะโจคดีนะครับ ได้หันบรรยากาศแม่น้ำน่านตี้แห้งขอดนะครับ แต่แม่น้ำน่านก็บ่ได้เหงาแล้วครับ แม่น้ำน่านก็จะมีบรรยากาศตี้ว่าเยาวชนได้สร้างสีสันขึ้นมาครับ เพื่อจะได้มาลงซ้อมเรือแข่งนะครับ ตอนนี้อากาศฮ้อนครับ เดือนมีนา 63 แล้ว เยาวชนก็มาซ้อมเรือแข่ง เรือแข่งก็บ่มีหัวมีหางครับ เพราะว่าจะออกไว้ก่อนนะครับ หัวหางนะครับ เพราะว่าถ้าเอามาซ้อมนี่เกรงว่าหัวหางจะชำรุดนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป๋นเฮือกลางครับท่านผู้ชม เฮือกลาง เยาวชนของจังหวัดน่านก็ได้มาซ้อมกั๋นครับ วันศุกร์นะครับ คิดว่าน่าจะทุกศุกร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วนะครับ กำนี้ก็เยาวชนก็เตรียมตั๋วตี้จะออกสตาร์ทแล้วครับ ด้านปู๊นก็มีก๋านซ้อมเรืออย่างก็แคนู <laughs> แคนู เนี่ยแคนูครับ ด้านปู๊นนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตั๋วแล้วครับ ห่างจากท่านผู้ชมไปประมาณสัก 20 เมตรครับ ตี้ผมยืนอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม อ้าว โคตรเคาะแล้วครับ โคตรเคาะลำเรือครับ อ้าว ไปกั๋นแล้วครับท่านผู้ชม เป๋นก๋านซ้อมสตาร์ทนะครับ เพื่อหื้อกำลังแขนหื้อมีพลังตี้จะสตาร์ทต๋อนแข่งจริงนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ไปแล้วก็ห่างจากท่านผู้ชมไปประมาณสัก 100 เมตรแล้วครับ ในผมพยายามซูมมาครับ พยายามซูม ด้านปู๊นก็จะเป๋นสะพานพัฒนาภาคเหนือของจังหวัดน่านครับ เพื่อจะข้ามไปอำเภอแม่จริมนะครับ และอำเภอภูเพียง ด้านขวามือของท่านผู้ชมก็จะเป๋นอำเภอเมืองนะครับ สมัยก่อนสะพานต๋อนนี้ก็จะเป๋นขัวไม้นะครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวนี้สมัยใหม่ละขัวไม้บ่มีแล้วครับ เลยเป๋นสะพานคอนกรีตครับ มาผ่อเรือ เรือเดียวครับ เรือแคนู นี่แหละครับ เยาวชนของเฮาก็ได้ออกจุดสตาร์ทไปแล้วนะครับ ก็ก้อยฝึกกั๋นครับต๋อนนี้ครับ เรือแบบนี้ก็จะเล่นคนเดียวนะครับ เอาไปกันแล้วครับ ไปกันแล้ว ห่างจากเฮาไปประมาณสัก 200 เมตรครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็พอดีน้องแนนก็เคยทำงานโรงพยาบาลด้วยกันครับ <laughs> เอาเฮียกันไปกันแล้วนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามผมตวยเน้อครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ